เลยป้าคุณป้ารัตนา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาหิน
ไปเลย
หินลงจะตีจะโดนกองเสือ
ตีกูสิพี่โนดเนี่ย
ไป
ตำรวจ
ไป
เดี๋ยวมันทำอย่างนี้นะหัวใจจะวายแล้วเนี่ย
ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมดูแลป้าเองนะครับ
เออ
โอเคครับผมครับครับ
เอ่อแกหัวใจจะวายนะครับ อ่า ถ้าหากว่าหลังจากวันนี้ไปไม่เห็นรัตนาแสดงว่าแกตายนะหัวใจวายตายแล้ว
ไอ้นี่จะตายก่อนไม่เจอพี่โนดเป็นตำรวจ
ใช่ครับพี่โนดนะ
โอ้ยเขาเขาไม่กลัวผมกลัวพี่
ผมพระเจ้าโทษใช่ไหม
มีเพื่อนเยอะเลยพี่โนด
จริงๆเล่นได้นะครับมันเชื่องมันเชื่อง
เป็นตำรวจเยอะ
ไม่เอาไม่เอา
มันถูกฝึกมาแล้วครับ
เล่นได้ไหม
ใช่ใช่เล่นได้ครับ
ครับ
น้องเชื่อง
ก็ก็บ๊ายบาย FC นะครับ
วันนี้เขาอาจจะตื่นคนเขาไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้ก็ได้
อืม
พี่แล้วเขาไม่ร้อนเหรอ
ไม่เขาจะให้เขาจะให้ป้าเข้าไปในกรงอ่ะ
รอเขาเขาอยู่แอฟริกาพี่เขา ธรรมชาติเขาอยู่ได้อยู่แล้ว
เขาบอกครับ นี่หมอหมอหมอเขาบอกหมอปลาบอก
ตัวเล็กเหมือนจะจะไอ้นี่กว่าไหมจะ control ยากอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ตัวเล็กเขาจะติดเล่น
ใช่
มันจะซน
คนที่ว่าตะกุยตะกุยคนไม่รู้หนูกลัวตัวเล็ก
อ่ะอ่ะอ่ะอัน
อันเนี้ย
เขาไม่เอา
นี้หนูเข้าไปเลยอันนี้เราเข้าไปได้ถ้าตัวใหญ่ไม่ ไม่
ไม่เอาหนูเอาตัวใหญ่หนูไม่ชอบเล่นตัวเล็ก
safe safe safe
ไม่ไม่เอาไปไปจับไปจับแมวกัน
ป่ะป่ะ
ไปมาเล่นกับแมว
แป๊บเดียว
สิ
อย่า
มาสิหอย
ไอ้ชิบหาย
เคยบอกพี่ศักดิ์นิน
ใช่
ไปเร็วไปเล่นแมว
นาเนียชื่อแบบในนั้นเลยนะในการ์ตูนนั่นเลยใช่
ใช่ใช่
อ่าใช่ครับ
ไหม
ผมผมตั้งมาจากในหนังเรื่องเรื่องเลยครับ
ในหนังเลยใช่ไหมคะจากนาเนียเลยนะ
มีคู่กันครับ นาเนียกับอัสลาน
ชื่อเรื่องอะไร
แล้วซิมบ้ามีไหมคะ
เรื่องนาเนีย
ฮะ
นาเนียครับ
นี่ชื่อนาเนีย
ใช่ชื่อในหนังเลยครับเขาตกใจแล้วเขาจะติดเล่นครับ ตัวเล็กเขาจะติดเล่น
เขาจะไอ้นี่ไม่ได้ตัวใหญ่เขาคุณรู้เรื่อง
เขาทนได้ใช่ตัวเล็กเขาติดเล่นเป็นนิสัย
เหมือนกับช่วยฝาเสือตัวเล็กที่พี่ป้อนนมอ่ะแค่อยากเล่นกับตัวใหญ่ แล้วแล้วคนนี้นะคะ
เงินต้องกินอาหาร
แล้วคนนี้อะคนกลางเนี่ยค่ะ
กินกินไก่
คนใหญ่สุดอะ
ไหนครับ
วันละวันวันละวันละกิโล
ตัวใหญ่เหรอครับ ตัวใหญ่ชื่อนำโชคครับผม
นำโชค
เป็นพ่อพันธุ์แล้วครับ
เสียงเขาแบบไอ้นี่มากเลยนะ
ตัวใหญ่มาก
เข้าไปยังพี่ปะ
ต่อไป
ยังไม่ตายอยู่นี่ ยังไม่ตาย ให้ให้มันแดกคุณสองคนไปก่อน
นี่บอกว่าอยู่อยู่กับป้ารัตนา
ไม่เอาแล้ว ไม่เอา เอาเอารัตนาให้เสือแดกไหมเอา
ไม่ละนั่นนั่นนั่นโดนคดีอะไร
คุณจะโดนคดีอะไร
อันอันนี้พระผู้เยาว์แต่เอาผู้เยาว์ติดมาด้วย
โอเค
ไปไป
เล่นได้ครับอาจจะผมไปเชให้เดี๋ยว
ไป เล่นได้เล่นได้เล่นได้
มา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 
เล่นได้ถ้ามาไปจับมือผมเดี๋ยวผมเช็คให้ผมเช็คให้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ทำไมพี่เดินมา
ครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาครับ
ไปแป๊บเดียวมา
อ่ะ
มามามาเร็วเร็วเร็ว
แม่เย็บ
สีเสื้อไม่เป็นผลนะคะ
ไอ้นี่ตาย
สีเสื้อไม่เป็นผลใช่ไหมคะ
เข้าไปทำไม
ไป
ไปแป๊บเดียว
นี่นี่นี่
ลมลม
พี่บังไอ้ตัวใหญ่
นี่นี่พี่โน้ตไว้หนูพกมา มามากับหนูมา
เดินดีๆนะ
เดินสิตามตามป้าก็ต้องดูด้วยมีก้อนหินเดี๋ยวเดินสะดุดนะคะ
เอ่อคืออย่างนี้ครับหมอปลาได้ถามว่าตรงนี้เป็นร่องเป็นน้ำล้างอะไร ผมตอบนี้เลยฮะล้างเวลาพวกเราเยี่ยวแตกนี่แหละครับ
เอาป้าเข้ามา
เออ
เข้ามา
มาพระรัตพระรัตนามา
เอาเข้าไปสิ
เออมามา
มุดน้ำไปตามย่ามา โอ้ยร้อนร้อนอุ้ยขาจ้ะ
เอาขาเลยเหรอ
ป้ารัตนาชอบแมวไหม
ชอบเนี่ย
ทำไมไม่ไม่ชอบแมวอ่ะ
อันนี้แมวตัว
แมว
นี่เป็นแมวนะ
ชอบสิ
ทำไมไม่ชอบแมวก็ไม่ชอบ
นี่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 อยู่ไปด้วยนะหลบข้างหลังเชียว
เออ เอากางเกงจะหลุดแล้วใส่กางเกงก่อน
เออเอออันนี้นะฮะที่เห็นอยู่นี่คือน้องนาเนีย น้องนาเนียนี่ถือว่าเป็นเสือพันธุ์อะไรคุณโยม
สิงโตขาว
สิงโต
สิงโตนะไม่เออ เราไปเป็นเสือว่ะ
เอาจริง ๆ เราเฉลยเลยแล้วกันฟาร์มเราเป็นฟาร์มสิงโตขาวแห่งประเทศไทย
อ๋อ
เราไม่ได้ฟาร์มแมว
อ่าสรุปรายการนี้รายการมันเกี่ยวกับหมากับแมวนะพี่
ของผมว่าแมว แมวมีจริงๆเซอร์วันแต่เราเราเอามาให้ไม่ทัน เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวผมเอาไปส่งให้ที่บ้านเลย
โอ้ย
เล่นที่บ้าน
ไม่ต้องงวดหน้าหรอกงวดเดียวก็พอแล้ว
วันนี้เล่นกับ
แต่ว่า
แมวยักษ์ก่อน อันนี้สายพันธุ์เดียวกับแมว
อ่า
หรือสายพันธุ์แมวยักษ์นะ
สิงโต
นี่ถ้าสมมติว่าอยากให้ไปแบบไปถ่ายรูปที่บ้านได้ไหม
ได้ อันนี้น้องไปได้
พี่ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่อะ
ตัวนี้ก็มันแล้วแต่เกรดอะครับ มันมีตั้งแต่หกเจ็ดแสนถึงล้านกว่าสองล้านแล้วแต่ ถ้าเราถ้าเป็นพวกลูกผสมก็สองล้าน
เดือนเดือน
อันนี้เข้าหกเดือน
หกเดือน
<laughs>
เดือนเอง
วันหนึ่งเขากินไก่กินนะ
อ่าไซส์นี้ยังกินเช้าเย็น แต่ถ้าไซส์โตแบบเมื่อกี้จะกินวันละมื้อกินเฉพาะมื้อเย็น
จะให้อะไรกิน
อ่าคำนวณง่ายๆสี่ตัวเนี้ยสี่ตัวใหญ่นะ
ค่ะ
กินแค่สิบห้าโลต่อวัน
โอ้เยอะ
ห้าโลเป็นเป็นไก่หรือเป็น
ไม่ใช่แค่ละ
ไม่ไม่สี่ตัวนะ
อ๋อสี่ตัว
เทียบกับน้ำหนักตัวน้ำหนัก
เพราะเขาชอบเขาชอบกินข้าวมันไก่
อ่า
โครงไก่สดครับ
โครงไก่นี่อย่างน้อยอะต้องมีสี่วันต้องมีโครงไก่
แล้วพี่ไม่กลัวเรื่องพยาธิเหรอ
ถ่ายพยาธิ
ก็
มันเป็นธรรมชาติของเขา
อ่าคุณหมอหรือสัตวแพทย์ประจำเราจะให้กินดิบ
อ่า
โครงไก่นี่อย่างน้อยสามสี่วันต้องมี เพราะว่าแคลเซียม
พี่ขอโทษแล้วพี่ไม่สุกให้เขากินสุกมั้งอะ
ตอนเล็กเราให้กินสุก กินนมเสร็จหลังจากนั้นเราจะให้กินสุก กินสุกกินดิบมันไม่ดุเหมือนกัน
อ่า
มัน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 ไม่ได้ดุ
เราเราไม่ได้
แล้วเราให้มันกินผักมั้งล่ะ
ลองแล้ว
กินไหม
มันแพ้เลี่ยนเฉยๆมันไม่กิน
กล้องกล้อง
เออ
อ่ามันแค่แท้เล่นมันไม่กินผัก
ฟ้าฟ้าอย่ารีบตรงนี้
ของของพี่โยนนี่คือถือว่าเป็นนำเข้าหลักเลยป่ะสำหรับสิงโต
ใช่ใช่ ก็นำเข้าก็สัตว์ต่างๆ ก็อย่างสวนสัตว์ไหนอยากได้สัตว์อะไรผมก็รับนำเข้าให้
ครับ อ๋อ ก็ติดต่อมาที่นี่
อื
ได้
ก็คือนอกจากสิงโตแล้วสามารถนำเข้า
ม
พวกยงยีราฟพวกเก้งกวางอะไรทุกอย่างนำเข้า
สัตว์อื่นๆได้ด้วย ยีราฟเคยเอาเข้าด้วย
ทุกอย่าง
ครับ
อุ้ย
เหรอ
นำเข้าให้ได้
แล้วเวลาเอาเข้ามาพับคอเขายังไงอะ
โอ้
อ๋อ
ย
เราเรามาทางเรือมากรงใหญ่
โอ
เหรอ
พวกเนี้ย ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่พวกนั้น
้
เหรอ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 เวเวลาเอายีราฟมานี่คือเขาเรียกอะไรอ่ะมันต้องเอามาอนุบาลก่อนไหม
สุดยอดเลยอะพี่ ต้องใส่อะไร
อ่า เราสั่งตัวใหญ่มาเลยครับ
เอาใหญ่มาเลยทีเดียวส่งเลยเหรอ
ตัวตัวเล็กๆมาบางที
เมียกับสิงโตอะไรดูอะไรเนี่ยก็ถามเลยสิ
อะไร
จะมากระซิบทำไมล่ะ
มาถามเองสิ
เอ๊ะเราพอพอจะมีเรื่องก็ส่งมาให้เนี่ย อ๋อเมียคุณอยู่คุณเลยไม่กล้าถาม
อ่า
อ๋อ
ระหว่างเมียกับสิงโต ใครดุกว่ากันสำหรับหมอปลาเมียดุกว่าครับ นี่ผมเคลียร์ให้ไม่มีปัญหา
อืม สำหรับพี่
แล้วพี่
สำหรับผมก็น่าจะเมียเหมือนกันครับ
เฮ้ยทำไมไม่มีใครแบบเป็นกลัวทำไมนี่ตัวอย่างผม
อ่ะสำหรับพี่
หืม
เมียกับหมาใครดุกว่ากัน
เมียครับ
ยังดุกว่าลูกหมาอีกเหรอ
ครับผม ลูกหมายังดุมาแล้ว
รัตนา
มึงแหกปากเรียกกูใหม่
ให้เขาไปเล่น
คุณไปจับแมวดิ
มึงจับสิไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ มันเป็นแมวน่ารัก
ก็จับสิ
ก็จับแล้วเมื่อกี้อ่ะ
กูไม่จับ
เออ
ก็ให้ป้าจับ
เขาจับกันหมดแล้ว
ชี้อย่างนี้นะ ชีวิตจริงคุณพยาบาล
ไม่แต่
อย่าพูดกันอย่างนี้แล้ว
แต่ว่าพี่โนดบอกว่า
เนี่ยพี่นี่คนนี้คือชื่อพี่โนด
อ่ะ เนี่ย
ใช่ กูรู้
ใช่เหรอ
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
กูไม่รู้จักคนนี้ แต่กูรู้จักพี่โนดกู
อ๋อ
ตำรวจมาแล้วนี่คนนี้เป็นตำรวจ
รัตนา คุณไปจับแมวดิ
อุ๊ย